Hello everyone. Today learning about occupation with teacher วรกานต์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับอาชีพนะคะ กับคุณครูวรกานต์นะคะ Occupation แปลว่าอาชีพนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ คำศัพท์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ teacher นะคะ มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆกี่คำนะคะ teacher มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆนะคะ ทั้งหมด 16 นะคะคำแรกนะคะ เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ dentist dentist นะคะ ทันตแพทย์นะคะ ก็คือคุณหมอที่ดูแลฟันของเรานั่นเองนะคะ ต่อมา number two teacher teacher นะคะ แปลว่าคุณครูนะคะ คำศัพท์คำต่อมาค่ะ คำ number three นะคะ student student นักเรียนนะคะ number four painter painter นะคะ ช่างทาสีนะคะ number five photographer photographer นะคะ แปลว่าช่างภาพนะคะ number six นะคะ farmer farmer ชาวนานะคะ number seven postman postman นะคะ ก็คือบุรุษไปรษณีย์ค่ะ number eight fisherman fisherman นะคะ แปลว่าชาวประมงค่ะ number nine soldier soldier นะคะ แปลว่าทหารนะคะ number 10 dancer dancer นะคะ ก็คือนักเต้นนั่นเองนะคะ 11 นะคะ ก็คือ nurse nurse นะคะ ก็คือคุณพยาบาลค่ะ 12 นะคะ artist artist นะคะ แปลว่าศิลปินนะคะ หรือจิตรกรนั่นเองนะคะ 13 ค่ะ secretary secretary นะคะ แปลว่าเลขานุการนะคะ ต่อมาค่ะ 14 นะคะ cook cook นะคะ แปลว่าพ่อครัวแม่ครัวนะคะ ต่อมาค่ะ 15 นะคะ barber barber นะคะ แปลว่าช่างตัดผมนะคะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายนะคะ 16 นะคะ policeman policeman นะคะ แปลว่าคุณตำรวจค่ะ โอเคค่ะ ทั้งหมด 16 คำนี้นะคะ teacher ก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ท่องจำนะคะ การถามเกี่ยวกับอาชีพนะคะ มีทั้งหมด 4 ประโยคนะคะ วันนี้ที่ teacher เอามาฝากนะคะ ประโยคแรกก็คือ What are you นะคะ ประโยคที่ 2 ก็คือ What is he she นะคะ ประโยคที่ 3 ก็คือ What do you do นะคะ แล้วก็ประโยคที่ 4 คือ What does he she do นะคะ ทั้งหมด 4 ประโยคนี้นะคะ แปลว่าคุณทำอะไรนะคะ คุณทำอาชีพอะไรนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ What is your job? What is your job? นะคะ เราก็ดูที่รูปภาพเลยว่ารูปภาพนี้เป็นรูปภาพอะไรนะคะ รูปภาพนี้เป็นเลขานุการนะคะ เราก็ตอบว่า I am a secretary ถาม you ตอบ I นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาถึง picture 2 นะคะ ให้เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ คำถามนะคะ teacher ใช้คำถามว่า What is she? What is she? นะคะ รูปภาพนี้นะคะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับช่างถ่ายภาพ ช่างถ่ายรูปใช่ไหมคะ ก็ตอบถาม she ก็ตอบ she ค่ะ She is a photographer. She is a photographer. มาถึง picture 3 นะคะ รูปภาพที่ 3 นะคะ teacher ใช้คำถามว่า What is he? What is he? นะคะ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพอะไรนะคะ รูปภาพนี้นะคะ เขาทำอาชีพอะไรนะคะ ตามรูปภาพเลยก็คือ He is a painter. He is a painter นะคะ ก็คือเขาคือช่างทาสีนั่นเองค่ะ Picture 4 นะคะ teacher ใช้คำถามว่า What does he do? What does he do? นะคะ รูปภาพนี้นะคะ เขาทำอาชีพอะไรนะคะ คำตอบก็คือ He is a fisherman. He is a fisherman. ก็คือเขาคือชาวประมงนั่นเองค่ะ Picture 5 นะคะ teacher ใช้ประโยคคำถามว่า What is he? What is he? นะคะ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นคุณตำรวจใช่ไหมคะ เราก็ตอบว่า He is a policeman. He is a policeman. เขาคือคุณตำรวจนั่นเองค่ะ Picture 6 นะคะ ก็คือ What do you do? What do you do? นะคะ คุณทำอาชีพอะไรนั่นเองใช่ไหมคะ คำตอบนะคะ ดูตามรูปภาพเลยนะคะ ก็คือ I am a dentist. I am a dentist นะคะ ฉันนะคะเป็นทันตแพทย์นะคะ ก็คือคุณหมอที่ดูแลฟันของเรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ประโยคที่เราใช้ถามนะคะ เช่น teacher ถามเด็กๆว่าในอนาคตเนี่ยเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรนะคะ ประโยคเขาก็ใช้ประโยคคำถามว่า What do you want to be in the future? What do you want to be in the future? นะคะ ก็คือคุณเนี่ยต้องการที่จะทำอาชีพอะไรนะคะ ต้องการจะเป็นอะไรในอนาคตนะคะ คำตอบตามรูปภาพก็คือ I want to be a teacher. I want to be a teacher. ฉันต้องการที่จะเป็นคุณครูนั่นเอง เราก็มาดูนะคะว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับอาชีพครูนะคะ ประโยคที่เกี่ยวข้องกับอาชีพครูเพื่อที่จะขยายอาชีพครูนะคะ ประโยคแรกนะคะ She is a teacher. She teaches students. She works in a school นะคะ ก็คือหล่อนเนี่ยเป็นคุณครูนะคะ หล่อนสอนนักเรียนนะคะ แล้วหล่อนเนี่ยก็ทำงานที่โรงเรียนค่ะ มาถึงรูปภาพนี้นะคะ เราก็ใช้คำถามเหมือนเดิมเลยก็คือ What do you want to be in the future? What do you want to be in the future? อนาคตคุณต้องการเป็นอะไรในอนาคตนะคะ ตามรูปภาพนะคะก็คือ I want to be a doctor. I want to be a doctor. ฉันต้องการที่จะเป็นคุณหมอ เราก็มาดูประโยคที่เกี่ยวข้องกับคุณหมอนะคะ ว่าคุณหมอเนี่ยเขามีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ ก็คือ He is a doctor. He is a doctor. He helps sick people. He helps sick people. He works in a hospital. He works in a hospital นะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นคุณหมอนะคะ เขาเนี่ยช่วยผู้ป่วยนะคะ ช่วยคนป่วยนะคะ แล้วเขาก็ทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ Thank you for learning about occupation with me. ขอบคุณเด็กๆนะคะที่เรียนเกี่ยวกับอาชีพกับคุณครูวรกานต์